เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะนี่แล้วนะ กูบอกอยู่ มีผัวสูไปป่าผัวนะไปป่าเฮ็ดหยังเนาะก็พอได้แก้อยู่เนาะพอได้ยอกอยู่นั่นน่ะนะนี่แหละมันขาดของขาด <laughs> โอ้โอ้ยของขาดอีหยังวะสไลเสิงว่ามันเงียน <laughs> นี่แหละครับ อาการสไลเสิงครับพี่น้อง เอฟ ซีนะ
พี่ปุ้ยบอกเข้าใจ
เออนะมันสไลมันอะไรครับพี่น้องเอฟซีมันเงียนไงครับนะศูนย์นะนะจากให้ไม่โมโหน่ะสไลคือโมโหน่ะนะไม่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 ใจน่ะนะ
มันเงียน
<laughs> นี่แหละคืออาการสไลเสืองน่ะศูนย์โมโหน่ะผู้นั้นผู้นี้มึงอย่ามาว่านะอ่าเขาได้ตำเข้าไป
หงุดหงิดนะนะหงุดหงิด
อ่างุนงิดไงครับ
อืม
ความคันไม่
สไลด์นะ
ไว้ไม่ได้เข้าใครออกใครถ้าความมีแหงเนาะแต่มีแหงก็นะครับอารมณ์ดีเมดมือเมดเว้นแหละครับ <laughs> เออนะ ขาดของหลายเดือนแล้วไงครับอ่าหลายเดือนหลายมื้อหลายเว้นแล้วบาทนี่
เลี้ยงเดี่ยวหลายเดือนแล้วนี่
นะ อ่านะครับ แนะนำให้กันนะหญิงนะกูแนะนำมึงไปซื้อแตงกวามานะมึงมายัดเลยนะอีนั่นก็มันก็จะขึ้นโอ้ยกูฮักก็หูจ้ากี่ห้าทางมึงมึงคือบอกกูซ่าแท้ <laughs> ปฏิว่าจังสั้นเลยเนาะมึงก็บอกกูซ่าตายแต่อีห้ามึง <laughs> กูกำลังขั้นพอดีหน่อยนึงบ่ละขี่รถลงทงบ่ละครับนะอ่าลงทงบ่ละลงเตาง่อยบ่ละวายนะครับ
เป็นอย่างแตงกวาแถวบ้านมันหน่อย
แตงกวามานู่นหน่วยใหญ่ๆมาหน่วยไหนใหญ่เอามา
ไปซื้อแตงร้านอยู่ข้างล่าง
หน่วยไหนหน่วยใหญ่เอามาเอออยู่ร้านเอาใหญ่ใหญ่ที่สุดในร้าน เออเอามาหน่วยใดเอามาเลือกมาเลยราคาโบเกียง <laughs> โอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมตื่นเช้ามาก็โอ้ยคือสิยิ้มเลยเนาะ
เตรียมใส่บันนี้
<laughs> โอ้ยค่อยถือศีลแปดพระมือนี่หากระจายหลายเรื่องศีลแตก
พ่อแม่นหกทุ่มแล้วบอกหกทุ่มแล้วหมดแล้วหมดเวลาแล้ว
อ่า หมดแล้วมือไม่แล้วมือไม่แล้วนะมันนี่อีฮานะกับพี่น้อง เอฟ ซี นะไปวัดอยู่ยุกยกอยู่เห็นอยู่แต่สนอยู่ไว้อยู่ไว้บัดนี้ออกปากวัดดาวไปแต่ปากวัดได้กับบัดนี้อ่าปล่อยไปอีตายดับอีตายเวทอีฮากินใส่มึง <laughs> ด่าไปนะครับจนฮอดเฮือนมา <laughs> อันดาเซียวมันครับพี่น้อง เอฟ ซี นะศูนย์อยู่ฮึบฮึบฮึบเนาะบัดนี้อ่าคิดว่าอีบุญบ่มีจะเงียบไหมครับ แต่มันบ่ได้เงียบหลายบาทนี่อ่า มันไม่ได้เงียบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ
คนที่พาดพิงเขา
เออนะ
เขาอันนี้อยู่
เออไม่หนำซ้ำไปพาดพิงถึงพ่อถึงแม่นะครับนะผู้วายชนนะครับเนาะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมึงยังกุดเอามาเล่น
มันคิดว่าเป็น
อ่า
คนอื่นจะเหมือนมันไงตาม
เพราะอะไรครับนะจะพูดแทงใจดำเขาคิดว่าเขาจะเหมือนมึงแบบนี้บอก มันคนละคนนะเขายกขึ้นเหนือหัวแต่ละคนนะ
เหนือหัวแต่ละคนน่ะพ่อแม่ไผกะ
แต่มึงเอามาละเลงเล่นพี่นีบัดดีครับเนาะ อ่าของมันต้องบวมเหลี่ยมวะ
บวบเหลี่ยมบวบบวบ
เหลี่ยม โอ้ยเนาะ เอออยากให้มันมีรสมีชาติกะเอาก็อันใส่ใส่ปอกเข้าไปไปเอาห้อนเข้าไปน้ำบัด <laughs> เอาห้อนใส่น้ำบัดนี้เนาะ
ให้มันเป็นยังไง
ว่ามันก็ลืดกึดกัดลืดกึดกัดแล้วก็สิเร็ว <laughs> คือสิบอกมึงเด้อเออหมึกแตงใส่แล้วก็เอา เอาถุงใส่แล้วก็เอาห้อนใส่จักสามเม็ดนี่มันก็แล่นขึ้นแล่นลง <laughs> อุ้ยได้ได้ได้ความรู้หลายอย่างเลยนะปัจจุบัน <laughs> สงสัยเราแล่นลงพุ่นแล้วครับวันนี้แล่นลงเตาง่อย ไหนแตงกวาลูกใหญ่ๆมาสิสัก เอาใหญ่ๆสุดที่ร้าน <laughs> อ่านะโอ้ยตายแล้วมันจะฉีกนะบวบเหลี่ยมโอ้ยนะครับ <laughs> บาทของละปัวของบาทอีละมึงเอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าสิวกับห้าวก็ดี <laughs> อะไรเนี่ยคุณประกาศ กูรู คือคักเทเนาะมือนี้ <laughs> ไอ้สิวกับเฮาก็ดีได้ครับเนาะสิวสาวเฮาก็ดีครับเจอบวบเหลี่ยมเข้าไปอีกมึงเอ้ยเนาะ เอาไปปัวอีกแล้วครับวันนี้ปัวของบาทอีกได้บาทนี่นะ
สิวสาว
อ่า
สิวสาวรอบที่เท่าไหร่
มันจะเป็นบาทไป อันใส่ท่าอัน ไม่ยังก่อนอัน ไปทาอันยังก่อนไปท่ายาแหล่ยาแดงเข้าไปอีกแล้วมึงเอ้ย <laughs> หมอละ
ทาเนกสัน
อ่าไปตีของให้ละหมอล้างแผลให้อีกแล้วมึงเอ้ยจะไปใส่นี่กระสั้นกันนอน <laughs> คือใส่หีง่วหีควายเนาะเห็นบอกครับผงนั่นน่ะ มันจะเป็นผงขาวๆนะกันนอนนั่นน่ะใส่ยาเข้าไปปุ๊บอันนี้
ดีเด้ออย่าอันนี้
อ่าจะเป็นนอนเป็นอะไรกันหนอนกันแมลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นอนสิบ่ใกล้แมงวันบ่ใกล้เลยล่ะนะ อ่าแต่มันเน่าปานนั้นมันเหม็นปานนั้นกูแนะนำไปซื้อเนกาซันเด้อ ซื้อยาเนกาซันแน่หรือเอกวันน่ะนะ เนี่ยเขาใส่แผลงัวแผลควายใส่หีงัวหีควายน่ะ นะนะ กูจะบอกสูเด้อแต่มันเหม็นคักปานนั้น <laughs> อ่า สูนอนกะเออนะมันแล้วแล้วแตงกวายัดเขาแล้วเด้ออย่าลืมใส่กางเกงในเด้ออย่าลืมไปล้างเด้ออย่าไปรับป่าเด้อ แมงวันสิขี่ใส่ <laughs> เออขี่กันขางสิไปขี่ใส่ได้บัดนี้นะอย่าลืมไปล้างเด้อกูสิบอกให้เด้อนะ อ่าแล้วแล้วแตงกวายัดเข้าไปแล้วก็ <laughs> เออขี้แมงวันสิไปขี่ใส่บัดนี้ขี้กันขางน่ะสิไปขี่ใส่ได้บัดนี้ สิไปตีพังล่างกันน่ะนะมีแห้งแล้วกัน นอนรับสบายเลยเนาะบัดนี้ ตีพังล่างน่ะตีใส่พัดลมน่ะแมงวันขี่ใส่น่ะมันเหม็นมันเน่าน่ะนะ อ่าเรียบร้อยแล้วก็เอายานี่ไปโห้ยบัดนี้บีบใส่น่ะนะยาผงอันนี้เด้อ <laughs> โอ้ยนะครับสูก็อึดแนวเว้านั่นเอาสเปรย์ไปฉี่หีแม่โอ้ยหีเหม็นบัดว่ะ อืม ใครไม่รู้ อืมเอาสเปรย์ไปฉีดหีมันเหม็น <laughs>
ไอ้หยวกคันเด้บ่ใส่มั้น
พูด โอ ยอีหยวกไปพูดบ่นะ
อืม อีหยวกบ่ใส
บ่
่
เดี๋ยวอีนั่นได้ไปฉีดอีหลีบ่ฉีดจริงอยู่บ่บัดนี้
มันว่า มันก็สีดไปทั่วนั่นแหละอันสีดทั่วร่างกายนั่นแหละน้ำหอม
ฮะ อ๋อ มันก็ฉีดปึ๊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 ดแบบนี้บ่
แต่อีหยวกนี่บ่ใส่น้ำหอมจ้ะในรถก็บ่มีน้ำหอมแต่กูว่าไปน้ำกันน่ะคนที่เหม็นก็คืออีหยวกนั่นล่ะ
อ่า อืม อ๋อ มันบอกว่าอะไรกูอยากอ้วก <laughs> เฮ้ยแมงวันหัวเขียวเราตัวฮับปมือเพิ่นน่ะนะแมงวันเนาะเวิ้ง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 อะไร มีแห้งแล้วก็ลืมแล้วครับรับแล้วบัดนี้ บ่จักว่าแมงวันสิขี่ใส่ของเพิ่นแหละครับ <laughs> ไปเว้าใส่กันบ่อยนะหีมึงเหม็นมึงเอาจะปีไปสีหีมึงอืมนะเพื่อจะให้เขาหลงรักมึง <laughs> เออนะ
บาดมันออกมาโตเอ็ดมิติมิซิมิมอยู่บาดนี่
อืม ครับผม อ่าคือว่ามันจะบ่โต้ตอบเด้ครับพี่น้อง
วาย
เอฟ ซี นะ คิดว่ามันจะไม่โต้ตอบไงครับนะ อืมนะกูจะจะอ้วกกินน้ำหอมมึง <laughs> เออช่วงนี้ต้องหยุดกินแตงกวาก่อน <laughs> ว้ายตองแตงกวาก็บ่ได้ขายเลยเนาะบัดนี้เนาะ อีนี่ก็ไปจองมันน้อยๆลูกไหนใหญ่ๆเอามาสิหนึ่งลูก <laughs> เออสงสัยจะไปยัดไงครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้ยตายคิดว่านะครับอีบุญบุมีจะเงียบแต่มันไม่ได้เงียบได้ครับงวดนี้อ่านะ
รอบนี้บ่เงียบจ้า
ไม่ได้เงียบนะนะครับพี่น้องเอฟ
สะใจอีชอยยิ่งนัก
ซี อืม ปักตั้ม อืมมึงว่ากูสิเงียบติขนาดที่ฮออันที่รออยู่หูนั่นมันก็ยังขึ้นมาห้องกูจะไปเงียบจังไหนเนาะบักห่ามึง <laughs> ให้กูด่ามันแน่เออนะโอ้ยเนาะ
ไป
ด่าบ่ด่าถือมือมันเนาะเขาปล่อยผีปล่อยผีเปรตออกมาเนาะมันนี่สู <laughs> เออปล่อยผีปล่อยอย่างมาเอาพาแจกเนาะ นะเออมือปล่อยผีครับมันนี่ผีเปรตออก
ไปเฮ็ดบุญตะวัดมาขึ้นมา <laughs> บ่ทันได้หึงอืม
ว่าท่านได้เหิงดาวมาแต่ปากวัดผู้ครับนะกู้กวาดขี้เหงื่ออยู่กับโอ้ย
<laughs>
งุบหนาช่วยม้อยอยู่บัดนี้ด่าไปเนาะกระตับกับยาคู่พร้อม <laughs> เออยัง
แม่บักคิงของมืออื่นสิตอบว่าจังไดนี่ล่ะอย่าเศร้าเด้อ
นะอย่าเศร้าอย่าเศร้า
ออกมาตอบเด้อ
ไอ้ดาวมาแต่ปากวัดเนี่ยคู่ผมกวาดตาดอยู่
อย่าฮู้ผู้ใดเว้า
นาม้อยเขาพี่น้อง เอฟ ซี
อย่าฮู้ว่าผู้ใดเว้าเท็จเว้าจริงผู้ใดเป็นคนเว้าจริง
อันอย่าเศร้าเด้อสู่เด้ออย่าเศร้าเด้อ
อย่าพากันแล้วไว้เด้อ
อย่าฟ้าเดี๋ยวบ่เศร้าดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าพี่พัดสวัสดีครับนะ